ข้าจะปกป้องพวกเขาพลังของเจ้านั้นยังไม่สมบูรณ์เลยแต่กับเสนอหน้ามามันจะทำให้เจ้านั้นไม่สามารถต่อต้านข้าได้ดูสิว่าพวกเจ้านั้นจะแข่งแข่งแค่ไหนกันห่างพัฒน,นาการแม้ว่าความแข่งแข่งของเธอนั้นจะยังไม่สมบูรณ์แต่เธอนั้นก็คือจิ้งจอกก้าวหางเข้าใจแล้วเจ้าหมาเท่าจัดกันเธอพร้อมกัน หนูวิเศษแยกสวรรค์ด้วยสองหางแค่นี้คิดจะมาควบคุมข้าผู้นี้งั้นเหรอหาขี้เก้าหางเก้าหางพัฒน,นาการอนันนั้นจริงจอกน้อยน่าทึ่งมากหนึ่งต่อสองแต่ยังสามารถสู้ได้สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอมีค่าควรแก่การทำลายเท่านั้นจบเกม นายท่านท่านฟื้นฟูได้เพียง4 0เท่านั้นถ้าไม่ควรใช้พลังเยอะมากเกินไปผลกระบอกระยะไกลถูกทำลายไปแล้วร่างกายของท่านนั้นก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันไม่เป็นไรหลังจากที่ข้านั้นได้อยู่ที่สำนักอูจ้มานานข้าได้ติดนี่แย่อย่างข้าเลยช่วยเขาสักครั้งนายท่านฟื้นฟูนพลังเพียง4 0และสามารถกู้คืนอย่างเต็มที่กับสตูตัว2ตัวความแค้นนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม ้าแค่่วงพวกมันเอาไว้ชั่วคราวโดยเฉพาะร่างกายที่ทำลายไม่ได้ของจอมมารอินุข้าไม่สามารถทำลายการป้องกันของเขาได้เลยข้าทำได้แค่หล่อเย่อย่างเท่านั้นอะไรนะท่านอาจารย์เย่อย่างมาแล้วงั้นหรอใช่แล้วในตอนนั้นเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในขณะที่หุ่นเชิดของข้านั้นระเบิดในท้ายที่สุดแล้วตัวก็เป็นได้เพียงแค่จิ้งจอกป่าที่อ่อนแองั้นหรอพวกเจ้าได้ทำการโจมตีคนของข้าใช่ไหมนั่นมันท่านอาจารย์นี่นะ ท่านอาจารย์มาแล้วในที่สุดเย่หย,ยางในตำนานก็มาถึงสักทีเจ้าหมาจอมมารจาัดก,การเขาด้วยการต่อสู้ที่แท้จริงของเจ้าซะหลบซอบฮิฮิพลังขั้นสุดยอดให้ข้าลองสักหมัดก่อนแล้วกันหมัดปีศาจที่แท้จริงขั้นสุดยอดเย่หย,ยางระวังด้วย นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเล่านี่มันแข่งแข่งเกินไปแล้วแย่อย่างคือคนที่เก้าในรายการจต่อันดับเพียงแค่หมัดเดียวก็สามารถฆ่าไปได้ถึงสองตัวโอ,อ้ฮ <c oughs> <c oughs> ะฮะสองปารารมจ่สศูนย์พ่ายแพ้ในหมัดเดียว เป็นร่างกายมนุษย์ที่น่าอร่อยที่สุดที่สามารถปลดปล่อยการโจมตีระดับนี้ได้เย่ yeah, อย่างเขาจะทําให้เจ้านั้นกลัวจนสุดหัวใจความกลัวเป็นเครื่องปรุงที่ดีที่สุดสําหรับมนุษย์อย่างนั้นหลอง,งั้นพวกเราก็มาสนุกกันเถอะ n d I'm not quite there yet but those works they'll regret Cuz I've got something left and I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end no